เจาะลึกชีวิตคลีโอพัตรา จากนางพญาปาร์ตี้ สู่เรื่องเซ็กส์ที่ถูกเติมแต่งในประวัติศาสตร์
พระนางคลีโอพัตราเป็นหนึ่งในสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก ภาพจำของคนส่วนใหญ่มักเป็นภาพของสตรีผู้เลอโฉมที่ใช้ความงามและเสน่ห์ทางเพศ เพื่อควบคุมบุรุษผู้ทรงอำนาจ แต่เบื้องหลังตำนานเหล่านั้น เรื่องราวชีวิตจริง โดยเฉพาะเรื่องปาร์ตี้สุดหรูหรา และเรื่องเซ็กส์ของพระนาง มีความจริงผสมกับเรื่องแต่งอยู่มาก บทความนี้จะพาไปสำรวจว่า เรื่องไหนคือข้อเท็จจริง และเรื่องไหนคือโฆษณาชวนเชื่อที่ถูกสร้างขึ้น ก่อนจะกล่าวถึงชีวิตรักและสังคมของพระนาง สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ คลีโอพัตราไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอก พระนางเป็นนักปกครองที่เฉลียวฉลาด สามารถพูดได้หลายภาษา และมีความสามารถทางการทูตเป็นเลิศ เป้าหมายหลักของพระนางคือการรักษาเอกราชของอียิปต์ให้รอดพ้นจากการคุกคามของจักรวรรดิโรมันที่กำลังแผ่ขยายอำนาจ ความสัมพันธ์ของพระนางกับผู้นำโรมันจึงเป็นมากกว่าเรื่องของความรัก แต่เป็นพันธมิตรทางการเมืองที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีเยี่ยม เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับบัลลังก์และอาณาจักรของพระนางเอง
ความสัมพันธ์ระหว่างคลีโอพัตรากับจูเลียสซีซาร์เริ่มต้นขึ้นจากความจำเป็นทางการเมือง ซีซาร์ต้องการเงินทุนจากความมั่งคั่งของอียิปต์เพื่อทำสงคราม ขณะที่คลีโอพัตราต้องการกองทัพโรมันเพื่อกำจัดคู่แข่งทางการเมืองและรักษาบัลลังก์ไว้ ความรักของทั้งสองมีผลลัพธ์เป็นบุตรชายหนึ่งคน คือซีซาเรียน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงอำนาจของทั้งสองอาณาจักร